สิ้นสุดการรอคอย 120 ปี บรรยากาศแฟนบอล เลเวอร์คูเซ่น ฉลองแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนี 2023 หรือ 2024 ในเกมนัดที่ 29 เมื่อคืนวันที่ 14 เมษายน 2567 ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจ่าฝูงไร้พ่ายแข่ง 28 นัดชนะ 24 เสมอ 4 มี 76 คะแนนเปิดไบอารีนาพบกับ werder bremen อันดับ 12 ของตารางที่มี 31 แต้ม โดยสถิติการพบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุดในศึก bundesliga เป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นชนะ 2 และเสมอ 3 นัด เกมนี้ลูกทีมของชาบี อลอนโซกุนซือชาวสเปนิชยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงถล่ม werder bremen 5-0 โดยได้ประตูจากลูกจุดโทษของวิกเตอร์โบนิเฟสนาทีที่ 25 กรานิตชากานาทีที่ 60 และฟลอเรียน wirtz แฮตทริกนาทีที่ 68 83 และ 90 จากชัยชนะนัดนี้ทำให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นการันตีคว้าแชมป์ bundesliga เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ 120 ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร และยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ไร้พ่ายหลังจากไม่แพ้ติดต่อกันมาแล้ว 43 นัดในทุกรายการโดยเวลานี้มี 79 คะแนนนำหน้าบาเยิร์นมิวนิกอันดับ 2 อยู่ 16 แต้มแต่เหลือโปรแกรมเตะเพียง 5 นัดเท่านั้น พวกเราขอแสดงความยินดีกับสโมสรเลเวอร์คูเซ่นและแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ ปีนี้พวกคุณทำมาดีมากจริงๆ ใครอยากแสดงความยินดีก็สามารถเม้นมาแสดงความยินดีได้นะครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ